คลิปนี้เราจะมาแกล้งแกล้งแกล้งไว้ เฮีย
หักเลย
ฮักฮักฮักมานะคะ
เฮ้ยไม่ได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอดอสไตล์นะคะ คลิปนี้ทุกคนไม่ต้องเปิดนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาแกล้งแกล้งแกล้งไว้กัน inspiration ไม่ได้มาจากไหนเลยค่ะ นี่ค่ะ กินช็อกโกแลตนี้นะคะ Nestle Extreme Nama Dark Chocolate และบราวนี่อันนี้คือทุกคลิปมาเป็นปีแล้วที่คนบอกว่าได้เอาไว้คืนทุกทีเหอะหมั่นไส้มันหมั่นไส้มัน มันแกล้งได้มันรวมหัวกับไอ้ป้อมรวมหัวคนนู้นคนนี้แกล้งได้ คือไม่ใช่ว่าได้ไม่อยากแกล้ง ได้อยากเอาคืน แต่ได้ไม่เคยสำเร็จเลยถามว่าดิสามคลิปได้จะแกล้งงูมันเพราะมันคนกลัวงูมาก มันรู้ก่อนที่ได้จะพูดที่ได้จะเล่น ได้ก็งงว่ามันรู้ได้ยังไงเอาเป็นว่าคลิปนี้ได้รู้แล้วว่าได้จะแกล้งอะไร เราจะแกล้งไว้ด้วยการเอาของเล่นที่มันรักเคลือบช็อกโกแลต อ่ะอย่าเพิ่งเบ้ปากนะคะ คนรักของเล่นไม่ต้อง บอกว่าจะรอให้ได้เอาไฟเผา no มันทำร้ายจิตใจคนรักของเล่นเกินไปดังนั้นเราก็อย่าแกล้งอะไรให้มันแพงๆนะคะ เราก็จะเอาโมเดลของมัน หรือว่าแบบตัวเรซินของมันอลังการมาเคลือบช็อกโกแลตเหมือนไอติมแท่งนี้ เคลือบช็อกโกแลตเหมือนไอติมแท่งนี้ dark ไหมล่ะคะ dark มาก ไอติมแท่งนี้นะ เป็นช็อกโกแลตเนี่ยเนื้อไอศครีมเป็นเนื้อไอศครีมที่มีช็อกโกแลตเข้มข้นเนียนนุ่มมาก นี่เห็นไหมคะ เคลือบ dark chocolate นามะอะให้ความรู้สึกแพงเหมือนกำลังนั่งขึ้นเครื่องบิน first class ไปกินไอติมที่แบบต่างประเทศอะไรอย่างนี้ว้าเราถึงได้คิดแคมเปญนี้ขึ้นมา ถ้าเราของเล่นมาเคลือบช็อกโกแลตอะมันจะรู้สึกยังไงวะ นั่นแหละเหมือนกันของเล่นแพงไหมคะ แพงช็อกโกแลตแพงไหมคะ พรีเมียมไหมคะ พรีเมียม อือหืออือหือว่ากัดไปโดนบราวนี่นุ่มๆ แบบนุ่มหนึบเราจะหลอกไว้ด้วยกัน เราปั้นตัวหุ่นขึ้นมาด้วยบราวนี่แล้วเคลือบช็อกโกแลต dark ไหม dark ปะ inspiration มาจากไอติม Nestle Extreme Nama ช็อกโกแลตและบราวนี่จริงๆ ทุกคนบอกเลย มันอร่อยเต็มๆคำจริงๆนะทุกคนเรียกได้ว่าเหมือนเป็น triple ช็อกโกแลตนั่งกินอยู่แล้วนึกขึ้นได้ว่าแบบเอาไงดีวะวาแล้วก็แบบปิ้งเนี่ยค่ะทุกคนสวรรค์ของคนรักไอติมจริงๆ รักไอติมไม่พอนะคะ รักโลกด้วย นี่ซองเขาทำมาจากกระดาษสลายได้ ย่อยสลายได้ อร่อยแล้วก็ยังรักโลกอีกอะทางละยี่สิบห้าบาท ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าแอป เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery อาจจะมีก็ได้นะ ลองดูเผื่อแบบไม่ต้องไปออกไปข้างนอกไง สั่งมาเอาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า reaction ที่อีไว้เจอของเล่นตัวเองถูกเคลือบด้วย dark chocolate มันจะเป็นยังไง มันจะ extreme แค่ไหน มันจะกรี๊ดไหม มันจะโกรธได้หรือเปล่า หรือมันจะฟาดงวงฟาดงานยังไงบ้าง มันจะร้องไห้ไหมอยากรู้ปะนี่คือเอาเอาคืนกันแล้วนะ รอดูเลยทุกคน ก่อนอื่นเราต้องมาช็อปก่อน เราต้องมาช็อปของเล่นมันว่า เราจะเอาตัวไหนไปเคลือบช็อกโกแลต มึงว่าตัวไหนวะ
เอ้ยวาไม่เกี่ยวพี่อย่าเรียกชื่อวาดิ
ใจกูอยากได้แบบลูฟี่ตัวเนี้ยจุ่มเลยแต่มันใหญ่เกินมันจะดูปลอม
โอ้โห
มันรู้เรื่อง เราจะแกล้งอะไรเป็นเด็กๆ มันต้องไม่เด็ก
อ่ะ
เราต้องแบบแกล้งให้มันมีสาระ กูนั่งคิดแผนการมาชั่วร้ายมาสี่ห้าเดือนนะเว้ยกว่าจะคิดออก
อุ้ย ตัวนี้เลยเหรอพี่
ตัวนี้เลย
ไม่ได้
ทำไม เนี่ย
ละลายแน่นอน
พอเลย
พี่กับวาคอขาดแน่
พอเลย ไม่มันล้างออกง่ายเลยนะ มันไม่ มันไม่มีรอยหยักรอยอะไรเนี่ยจุ่มกำลังพอดีขนาดพอดีกัดเข้าไปอ่ะ
มันมันละลาย ไม่ได้
เอานี้พี่น้องคีโอไหมอะไรนะมันบอกว่าอะไรมีกี่ตัวในโลกนะตัวเนี้ย เฮีย
หักเลย
หักหักหักไอ้
พี่
ไอ้เหี้ยชิบหายละ
ไม่ได้ละกด
ไอ้เหี้ยกี่ตัวในโลกวะเนี่ยว้าวไงดีวะไอ้เหี้ยเหงื่อกูแตกจริงๆแล้วเนี่ย
เอาเอา
อ๋อนี่ไงนี่
เหน็บไว้อะ
ไอ้มึงตัดคลิปตรงนี้ออกด้วยนะ
ตัดออกอะตัดออกอะ
ตัดออกตัดออกไปเลย
มี
มีฝั่งนั้นอะฝั่งนั้นตัวโหดเยอะอยู่นี่ลูฟี่
มี
X Supreme ไปเลยไหมเอาสเก็ตบอร์ดมันจุ่มไปเลยจุ่มช็อกโกแลตไปเลยอุ้ยอุ้ยสวยเนาะ
เดี๋ยวก็ห่างอีกอะ
ดูดิดูดูยิซซี่ดูความยิซซี่ดิแหมจุ่มตัวนี้เลยไหมมันเป็นอ๋อมันเป็นแม่เหล็กนี่หว่าเนี่ย
อืม โอ้โห
ปีศาจเส้นด้ายใช่ปะ
ต้องแดกยังไงวะ
ใช่ปะนี่คือปีศาจเส้นด้ายใช่ปะ
ใช่เส้นได้เส้นได้
เนี่ยปีศาจกูอีกเนี่ยเห็นไหมมันมีความช็อกโกแลตมาให้อยู่แล้วเห็นไหมมันเหมือนบ่งบอกว่าแบบเจ๊เจ๊ต้องทำเคลือบช็อกโกแลตให้ผัวแดกนะเข้าใจปะ
คิดไปเองอ่ะคุณ
เอาปราสาทพี่พี่ปราสาทแฮร์รี่เหรอ
โอ้โหคุณจุ่มไปเหอะคนเดียวประสาทอ่ะ
ตัวใหม่แม่งเลยไหมนี่อะไรอะลูฟี่เหรอลูฟี่ไหมวะ
เนี่ยอันนี้เนียนอยู่นะ
แต่พี่ว่ามันเบานะตัวมันเล็กมันแบบมันจะมีผลต่อความรู้สึกมันไหมวะ
มีพี่อันนี้แม่งหายากมันเหมือนเป็นงานวาดการ์ตูนพี่ไปดูในไอจีพี่ไว้
ตัวเท่าไหร่วะ
โอ้ยโคตรสวย ลงสีแบบสุดยอด ราคาก็ไม่ธรรมดานะครับ
สี่หมื่นกว่าเยนอะสี่หมื่นกว่าเยนอะ
จริงปะเนี่ย
แต่ละเนี่ยทั้งหมดที่ยืนอยู่แค่นั้นเกือบแสนนั่นอะ
เกือบแสนเหรอ
ใช่
ว่าไป ว่าไป มันบอกกูไม่ถึงบอกว่าแค่นี้เซ็ตเนี้ยหมื่นหมื่นบาท
วัด เซตนี้หมื่นบาท
เออ ว่าไป
ประจำผิดแน่เลยวะพี่
ลูฟี่ตัวนี้เท่าไหร่นะ
สี่หมื่นเยนประมาณนั้นนะ
กลัวตัวนี้จุ่ม
ทำไมเขาบอกหมื่นกว่า
มันมันจะมีผลต่อความรู้สึกมันใช่ไหมใช่ไหมทุกคนจะไม่พังจะไม่พัง
มี ชัวร์
เพราะถ้าพังขึ้นมามึงกับกูไม่มีเงินจะซื้อใช้มันเลยนะเว้ยนี่นี่โงกุลเลยว่าโงกุลเลย
มีพระเอกทั้งสองเรื่องเลย
อันนี้แพงไหมวะเอาจุ่มตัวนี้แหละทุกคนมันจะล้างออกยากไหมอะวะมันมีความแบบ
เอา อาจจะต้องทิ้งเลยเนี่ย
ฮะฮะฮะไม่ทิ้งไม่ได้นะเว้ยไม่มีเงินซื้อใช้มันจะปี๊ดไหมวะ
จริง ปีแตกแน่
คิดว่ามันจะปี๊ดไหม
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะ
หายากมีราคามีผลต่อจิตใจปะ
ปี
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า One Piece and โงกุลฟองดูนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม กูว่านะเคลือบไปเลยไม่ต้องฟองดูหรอกอีดอก แดกไปปะ อร่อยมึงพี่ไว้ต้องชอบแน่ๆเลยกัดหัวลูฟี่กัดหัวลูฟี่กับเชื่อมช็อกโกแลต มาแล้วนะคะ
เฮ้ยไม่ได้
ว่าเรารับผิดชอบร่วมกันโอเคไหมไม่ drama นะคะเพราะว่าเราเลือกตัวที่มันจะสามารถ
แพงที่สุดและหายากที่สุด
ไม่ใช่ว่าเราเลือกตัวที่มันเราจะเคลมได้โอ้ โห dark chocolate แบบ extreme ทุกคน
ไอ้เหี้ยมัน
รอมันเย็นแป๊บนึงเรามาแกะ
ทำไฮไลท์หน่อยทำไฮไลท์
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
dark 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 chocolate โอ้ย
เอ้ย
ขออภัยคนรักของเล่นด้วยนะคะ แล้วเราคิดมาดีแล้วค่ะว่าเราสามารถ control ได้นะคะอุ้ยดูดิ ตาเอ๋พ่อครับ
ตัวนี้แม่งยากว่ะ
ว่ามันต้องอย่างนี้นะ อันเนี้ยเป็นช็อกโกแลตแบบโลงศพแบบโลงศพอ่ะ เอออย่างนี้ไปเลยจบ แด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  อ่ะมึงสนุกกับกูแล้วนะ อ่ะมีหลักฐานนะ
ไอ้เหี้ยเหมือนโมกุลนุ่งจีวรโมกุลนุ่งจีวร
นี่ไงกินไอติมไง Nestle Extreme Nama Dark Chocolate create ความช็อกโกแลตเลยไหม
พี่ว่าถ้าพี่ไวรู้คำแรกที่จะพูดคืออะไร
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
ไอ้สัส
ใครบอกมึงเล่นกันอย่างนี้
อีทำไมทำเขาอย่างนี้
เออว่ามันร้องมันเป็นคนร้องไห้ไว
ร้องเงี้ย
ร้องไห้ง่ายตอนอยู่กับมึงเป็นไงทะเลาะกันได้อีกแล้ว
เราก็ได้อีกแล้ว แล้วก็ทำหน้าตัดพอน้ำตาคอ
ทำหน้าตัดพ้อน้ำตาคลอ
มาเอาไปแช่เอาไปแช่
ไปนอนลูก
dark chocolate ไหมโอ้โหความ
เหมือน
dark ลอง
อยู่ไหนเนี่ย
มึง
ไม่ใช่มาอยู่ในห้องน้ำพี่มากับพี่ป้อมมะเนี่ยแวะซื้ออะไรป้าแวะซื้อมาฝากหน่อยดีหิวอยู่ตรงไหน
ดูหน้าปากซอยมีอะไรขายบอกประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีน่า
เออถ้ามี
รถไม่ติดเลย
ถ้ามีไส้กรอกอีสานซื้อมาให้ด้วยนะโอเคโอเคไอ้เหี้ยวะมึง
มึงเลยมึงเปิดมามีพิรุธมาก
ตบแรงมากเลยอ่ะอีกสิบห้านาทีเนียนอยู่
วันนี้มันจะเป็นหลายๆรอบที่ได้จะแกล้งพี่ไหวคืนนะคะทุกคนภาวนาได้แกล้งได้แบบสำเร็จลุล่วงหน่อยเพราะว่าพวกเราเอาจริงๆพวกเราแกล้งกันจริงๆนะ
อย่าใช้คำว่าพวกเราดิ
<laughs> พวกเราไม่กูลากพวกมึงเข้ามาแล้ว
คุณคุณ โอ้โห
ให้ไว้ดูคลิปนี้อยู่ไว้จะเห็นขั้นตอนการทำทุกอย่างว่าใครสนุกสุดนะคะ นะคะบอกเลยรับผิดชอบร่วมกันที่สำคัญคือคนดูต้องรับผิดชอบด้วยนะคะเพราะว่าแบบอยากให้แกล้งเกินอะ
ใช่ทุกคนบอกว่าอยากให้แกล้งพี่ไว้ไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูลองดูกันว่า reaction ของพี่ไว้นะคะหลังจากที่เราเห็นว่าของเล่นของของรักของตัวเองอะกลายเป็นช็อกโกแลตอะ <laughs> จะเป็นยังไงทุกคน จีอัพจีอัพ
อะไรเนี่ยคุณเหลือไว้ปลอบใจเขาด้วยนะเผื่อ
โอ้ยเหลือเต็มตู้เย็นซื้อมาหกอันไม่ไม่หมดแล้วซื้อใหม่ไม่ได้เซเว่นอะยี่สิบห้าบาท
อ
มาริพรื
ม
ขอกินก่อนได้ไหมเหนื่อยนั่งเคลือบช็อกโกแลตไอตัวเนี่ยการ์ตูนเนี่ยโงกุลเนี่ยตาม ทุกคนดูรู้สึกป่ะพี่ไว้มาแล้วขับรถเข้ามาแล้วเข้ามาจอดเลยว่าคงขึ้นมาแล้วนะคะ มาแล้ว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 
มาดิเหี้ยพี่ป้อมมาแล้วมึงอยู่ตรงนู้นพี่กว่า
มาแล้วนี่นะ ตั้ง GoPro ก่อนถ้าเกิดตั้ง GoPro มันก็ไม่เนียนอยู่วะมันก็เห็นกล้องกูดิ พี่ไม่ตั้งช่างแม่งเหอะ
มันไม่เนียน แน่นอน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะ
แต่
อ้าวสวัสดีค่ะพี่ป้อม
คะ
สวัสดีครับ
เนี่ยอยู่บ้านก็ทำ
เอ้าตานมาเหรอ
สวัสดีค่ะใช่ใช่ใช่
หิวหิวหิว
อะไรอ่ะ
เนี่ยทำฟอดูช็อกโกแลต
ลองดูพอดูอะไรมึง
ทำไหมลองไหมอ่ะพี่ลองไหม
นี่เราซื้อหน้ากากมาเผื่อบี
ก็ทำ คุณมากได้นม
ทำอะไรกินกันฟองดูเหรอ
ใช่ นี่
เอาแล้วเอาอะไรมาจิ้มอ่ะ
เยอะอร่อยเนี่ย
เนี่ย อ่ะเห็นปะบอกแล้ว
เออ
เนี่ยไปซื้อเครื่องมาเลย
เอออืม
พี่ไว้พี่ไว้ไม่ได้มีแค่ฟองดูนะพี่ดาวทำช็อกโกแลตให้พี่ด้วยนะ
มา
มันไม่เขินเขิน
เฮ้ย จริงเหรอ
เออเขาตั้งใมาก
หวังอะไรปะเนี่ย
หวัง
ฮะ ทำช็อกโกแลตให้กูหวังอะไร
ขายขายบัตรเพื่อนป่ะ
ขายบัตร
ทำการบ้าน
โซโซฟาห้าร้อย
ตู้เสื้อผ้าสองร้อย
ตู้โซฟาสองร้อยถ้าหลังผ้าม่านร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ถ้าข้างประตูกูให้ห้าสิบบาท
ราคาคุยทั้งนั้นเนี่ย
ไม่ทำจริง
จริงเหรอ
อืม
อะไรวะ
ไหนอะ
ในตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็น
รู้จักวันพีซเหรอมึงปั้นได้อะ
ไอ้ก็เอาก็ง่ายๆป่ะ
วันนี้ก็
ไหนอะไม่เห็นมีมีแต่น้ำส้ม
โอ้
อะไร
แค่ช่องปิดอยู่
กูจะไปรู้เหรอ
อันนี้คือไส้นม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ยบี
อะไรวะ
โอ้ยมันอยู่ในถาดด้วยอะ
ตอนแรกจะปั้นโงกุล
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
นี่มันโงกุลหรือจอมานบูเนี่ยไอ้อะ
นี่งกูร่างอ้วนเหมือนจามันบูอ่ะ
ไม่แต่ปั้นหัวไงกินหัวก็รู้ว่าหัวแหลมๆว่าเป็นโงกุลไง
วันนั้นมันกินได้จริงเหรอ
มัน dark chocolate เลยนะกัด
อืม เออ dark choc จริงด้วยว่ะอร่อยว่ะแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยมันโงกุลหุ่มจีวรมันเนี่ย
เลย
เฮ้ยแต่บีปั้นยังไงอะ
ขนมปังปั้นเขาทำบราวนี่ข้างในด้วยนะเขาอบบราวนี่แล้วเขาเอาเคลือบช็อกโกแลต dark chocolate ไปอีก
อันนี้คือทำให้กินได้จริงเหรอ
เฮ้ย
ได้กินจริงๆกัดดิ
จริงเหรอ
นี่แต่นี้เหมือนสุดเนี่ยลูฟี่เหมือนเลยเห็นปะ
เลอฟี่ลูกเสือสำรอง
โอ้ไม่กล้ากินเลยว่ะไอ้ลูฟี่โอเคลูฟี่ผ่านพอผ่านอยู่ข้างในมันเป็นอะไรเป็นน้ำตาลเหรอหรือว่าเป็นอะไร
อันนี้ลูฟี่เขาใช้เป็นน้ำตาลปั้นอะตาลที่แบบอยู่งานงิ้วอะเคยเห็นปะ
อ๋อ
แบบเนี่ยนะ
อ๋อ
ขอถ่ายรูปก่อนดิ
ถ่ายรูปได้
ป้อมถ่ายรูปให้กูหน่อยดิเฮ้ยตัวนี้แม่งไม่ผ่านตัวนี้แม่งจอมมารบูหรือเปล่าเนี่ยทำ
นั่นคนท้องไอ้เหี้ยยืนข้างๆกันดิเดี๋ยวมันน้อยใจเหี้ย
อ่ะ
แน่
เฮ้ยช็อกโกแลตแบบว่ารูปวันพีซ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแน่โชว์ลิ้น
กัดเลยไม่แบบช็อกโกแลตไม่อร่อยรอบหน้าไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะไงเอออุตส่าห์นั่งกวนทั้งวันเนาะมาเนาะ
ทำไมไม่มีลิ้มรสว่าว่าช็อกโกแลต เออ
มันก็ไม่กล้ากินนะ
เชี่ย เออมันไม่กล้ากินอ่ะ
กัดหมวกหน่อยนึงชิมหมวกหน่อยนึง
แบบเมียทำให้อะ
ไม่เอาเอาเอาตีนแล้วกัน
ลองกัดกินผมก็ได้
เป็นไง ลองกัดหมวกดิ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้
โอ้โห
ไม่ได้ปั้นน่ะเอาโมเดลกูมาเคลือบทำไม โอ้โหบอกแล้วว่าอย่ายุ่งกับของเล่นเขาเขาเคยทำอะไรกับของที่บีแบบรักของที่บีห่วงป่ะ
บีไม่ทำของว่าจริงแต่ความรู้สึกเขาอะ
โหแม่ง
พระสงฆ์
ไอเนี่ยแม่งไม่เท่าไหร่หรอกไออันเนี้ยกูจะล้างยังไงอะ โหบีบีต้องล้างคืนให้เขาเลย
เดี๋ยวว่าล้างคืน
โอ้
มึงล้างคืนด้วยเลยว่ะ
มึงรวมหัวสองคนเลยเหรอ
ผมว่าไม่ได้อยาก
สามคน
สามคนใคร
ไอตาลด้วย
อ้าว
โหตาลด้วยเหรอ
เฉยๆ
ตาลพี่เห็นตาลเป็นคนดีตลอดเลยนะ
บอกแล้วว่าอย่าทำ
แม่ง ดูดิ
บีอันนี้แค่สองตัว แต่ว่าเขามีตัวอื่นที่เขาทำมันพังอยู่ข้างล่างอีกอะ
ตัวไหนกะ
ไม่รู้บีก็ไปดูดิ
โห
ว่าห้ามแล้วพี่ว่าห้ามแล้ว
เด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 
ไหนอ่ะมันเอาตัวไหนไปทำอีก
ไม่มี
โอ้โหไอ้นี่ปะเนี่ยไม่ใช่ไอ้ที่นี่อยู่ในกล่อง
เป็นไงโดนแกล้งมันไงแกล้งอะได้มากอ่ะ
โอ้โหบี
ฮะ
เขาเคยไปยุ่งอะไรกับของที่แบบบีสะสมปะถ้าถ้าเขาเอากระเป๋าบีมาเคลือบช็อกโกแลตบ้างเอาปะ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้รัก
พูดเองนะ
ใช่
ได้
ไม่ซื้อด้วยเขาเป็นคนไม่ติดแบรนด์เขาไม่สะสมของแพงด้วย
ได้เดี๋ยวรอดูเลยคลิปหน้า
ไม่
ชาแนล
ทำไมทำไม
ชาแนลเคลือบช็อกโกแลต
พูดให้ถูกก่อนชาแนลไม่ใช่แชนแนลโอ้พูดเจ้าของกูปลอมเลยอะพูดเจ้าของกูปลอมเลยอะเอาละทุกคนตามนี้ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะ
แต่เดี๋ยวรอดูเลย
ใครไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องรอดูไม่ต้องดูแค่นี้ทุกวันตามนั้นเราเซอร์ไพรส์พี่ไว้แล้วก็เราแกล้งไปสำเร็จกันแล้วนะคะทุกคนใครที่รออยู่อย่าลืมนะคะแกล้งสำเร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คอมเมนต์ความ
รอดูเลย รอดูเลย รอดูเลยคุณ มึงด้วยฮะ
กูก็เดินมากับมึงไอ้สัส
ล้างให้นะคะว่ามึงอะเป็นคนเลือกตัวนี้เห็นไหมล้างยากมากเลยแต่มันก็ออกอยู่นะ น้ำฉีดน้ำอุ่นฉีดเห็นไหมแกล้งแล้วก็ต้องรับผิดชอบเห็นไหม กูคนดีของสังคมอ่ะได้อยู่เฉียบอยู่นะทุกคนดูเฉียบอยู่นะไม่คุยกับกูเลยสองวันน่ะไม่คุยกับกูเลยว่ามึง เฉียบโอ้โอ้ โขบังว่าทำไมวะ มา ตะอี
อะไร
เอามาคืนไง
โอ้โหสะอาดปะเนี่ย
สะอาดเอี่ยมไม่เอี่ยมอ่องไม่มีอะไรพังเลยเขาคิดมาดีอยู่
เจอ เจอกระเป๋าแน่นอน
ไม่เอา
กระเป๋าแม่งก็ไม่พังหรอกดูทรงแล้วอะ
ทำเลยกระเป๋าแบรนด์เนมก็มีแต่บีซื้อให้อะถ้าบีจะควายบีก็ทำเลยเขาไม่สนใจอยู่แล้วใช่ไหมวะ <laughs> โอ้โหงอนงอนหายังอันเนี้ยดูก่อนเช็คก่อนโอ้โหเล่นของเล่นนี่เขาก็สบประมาทว่าเป็นเด็กน้อยมางอนตุ๊บป่องเงี้ยยิ่งเป็นเด็กน้อยไปใหญ่เลย
ไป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 ได้แล้วป่ะ
Burning the bridge that keeps us.